สวัสดีค่ะเพื่อนๆฟอกค่ะจากช่อง What Does Foxy Say นะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ฟอกก็มีเรื่องมาแชร์กับเพื่อนๆเช่นเคยเลย อ้อแต่ก่อนที่จะไปฟังว่าฟอกจะแชร์อะไรกับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด subscribe ให้ฟอกด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจฟอกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ โอเค พร้อมที่จะไปฟังฟอกแชร์กันหรือยัง โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย โอเคค่ะ วันนี้ฟอกจะมาแชร์เรื่องอาหารคาวกันบ้างเนาะ อืม เป็นอาหารง่ายๆเลย ที่ใช้ของที่มีอยู่แล้วในครัวนั่นก็คือแกงรัญจวนนั่นเอง แกงรัญจวนเป็นแกงโบราณโบราณนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว เจ้าของสูตรเนี่ย เจ้าของสูตรต้นตำรับเลยเนี่ย มันก็จะมีอยู่สองตำรา ซึ่งก็แต่ละตำราเนี่ย เจ้าของสูตรจะเป็นคนละคนกันนะคะ อย่างตำราแรกนี่นั่นก็คือหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์นะคะ ส่วนตำราที่สองจะเป็นหม่อมเจ้าแย้มเยื้อนสิงหรานะคะ ทั้ง ก็ ทั้งทั้งสองคนนี้แล้วแต่ตำรานะคะ เขาก็ ตำราเนื้อกล่าวว่าหม่อมหลวงเนื่องนิลรัตน์เนี่ยก็เป็นท่านเป็นคนคิดค้นสูตรการปรุงแกงรัญจวน อีกตำราเนื้อกล่าวว่าหม่อมเจ้าแย้มเยื้อนสิงหราเนี่ยเป็นคนคิดค้น สูตรการปรุงแกงรัญจวนนี้ขึ้นมา แต่ เออเหตุผลที่ คิดค้นแกงรัญจวนนี้ขึ้นมาก็คือ อืม ก็ ตะเมื่อสมัยก่อนนะคะ ตามวังต่างๆ เจ้านายพระองค์ต่างๆอ่ะจะเสวยอาหารน่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้น อืม ก็ทำให้เหลือกับข้าวติดอยู่ในห้องเครื่องฝ่ายครัวเนี่ย มันมันก็มีเยอะเนาะ อืม ดังนั้นห้องเครื่องจึง ทางห้องเครื่องจึงคิดนำ เอ่อของที่เหลือ จากการเสวยของ เอ่อเจ้านาย ต่างๆนะคะ มาปรุงเป็นแกงชนิดใหม่ ซึ่งมีชื่อว่าแกงรัญจวนนั่นเอง เอาละค่ะ ทั้งเพื่อนๆก็คงจะทราบถึงประวัติคร่าวๆของแกงรัญจวนกันไปแล้ว ตอนนี้ฟอกก็จะมาพูดถึง วิธีทำคร่าวๆของแกงรัญจวนกันบ้างดีกว่า เริ่มแรกก็คือเราต้องมีน้ำพริกกะปิก่อนนะคะ อืม แต่น้ำพริกกะปิที่ฟอกใช้ในวันเนี้ย คือกะปิมัน สีสีมันออกคล้ำๆนิดนึงเนื่องจากเก็บไว้นานแล้ว อืม แต่ถ้าเป็นกะปิใหม่สีมันก็จะแบบออก ไบรท์ไบรท์นิดนึง สว่างนิดนึง เป็นสีแบบชมพูนิดนึงเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเก็บไว้กะปิถ้าเก็บไว้นานแล้วมันก็จะออกคล้ำๆนิดนึง เอามาทำน้ำพริกกะปิสีมันก็จะออกคล้ำๆนิดนึง อืม เออ ต่อไปนะคะ ก็สไลด์เนื้อหมูอ่ะ เออ พอสไลด์เนื้อหมูได้แล้วนะคะ ก็มาต้มจนเปื่อยเลย แต่ฟอกเห็นบางที่นะคะ ก็ใช้เนื้อกุ้งนะ เนื้อกุ้ง ฟอกว่าก็น่าจะอร่อยไปอีกแบบนะ แต่ไม่รู้นะ ส่วนตัวฟอกยังไม่เคยลอง อืม ฟอกจะเคยเคยลองแค่เนื้อหมูกับเนื้อ วัวแค่นั้นแหละ อืม เนื้อวัวก็อร่อยนะ อืม ก็ใช้ได้นะ อืม พอเนื้อสัตว์ของเรา เอามาต้มจนเปื่อยได้ที่แล้ว เราก็รีบใส่น้ำพริกกะปิลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไป ดูจนใบโหระพามันเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวสดนะคะ แล้วเราจึงปิดไฟนะคะ แล้วก็ ตักน้ำซุปเนี่ยใส่ใส่จานใส่ชามเสิร์ฟนะคะ เท่านี้เราก็ได้แกงรัญจวนแล้วล่ะค่ะ อืม ถ้า เพื่อนๆคนไหน สนใจ ลองไปทำทานแล้วดูลองไปทำทานดูแล้วได้ผลยังไงแล้วก็ บอกฟอกด้วยนะสำหรับอาทิตย์นี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ